ำงานวันจันทร์มันกลับมาละ อันนี้คำว่าละมันไม่ได้หมายความว่าละ หมายความว่าฝาก ฝาก และฝากแบบที่ไม่เอาออกเองไม่ถอน จงฝากความบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พระเจ้ารักเรา ถึงแม้ว่าวิญญาณชั่วจะพยายามทำสารพัดกับเรา พระเจ้าบอกว่าบางทีรากของปัญหาคือความกระวนกระวาย สุขภาพเอ่ย เรื่องการเงินเอ่ยเรื่องความผูกพันภายในครอบครัวเอ่ยจงละบรรดาความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงสงบใจ หนึ่งละความกระวนกระวายสองสงบใจ ขอบพระคุณพระเจ้า มันเป็นไปได้ที่ลูกของพระเจ้าจะสงบใจได้ ท่านทั้งหลายจงสงบใจ ระวังระไวให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่าน คือมาร วนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไป เสาะหา คนที่มันจะกัดกินได้ มันก็น่ากลัว แต่มีคนมาตีความหมายข้อนี้ สิงโตที่คำรามนะครับ มันไม่มีเขี้ยว พระเจ้า ถอนเขี้ยวออก
เขี้ยว
เขี้ยวขอโทษนะครับสุมาตเนย เขี้ยว เอาง่ายๆฟันดีกว่า อันนี้เป็นวิธีการของมารที่ทำอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งอยากจะถามน้องๆใน ข้อ2โครินธ์บทที่2ข้อ11อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ นิดหนึ่ง2โครินธ์บทที่2ข้อ11มีปัญหาอย่างหนึ่งในคริสตจักรโครินธ์ คือมีความขัดแย้ง มันมีคริสตสมาชิกคนหนึ่ง ทำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ คนอื่นๆมองเขา แล้วก็ จะลงโทษเขาอยู่แล้ว คริสเตียนบางคนนะครับ เป็น ผู้ วินิจฉัย ยิ่งกว่านั้น วินิจฉัยแล้วตั้งตัวเป็นผู้พิพากษา เป็นผู้พิพากษาแล้วก็ลงโทษคนนั้น ให้ติดคุก อันนี้เกิดขึ้นในคริสตจักร แล้วบางคนในคริสตจักรไม่ยอมที่จะยกโทษ คนอื่น ผมเข้าใจว่าคริสตจักรบางแห่งที่นี่ บางคนไม่อยากจะยกโทษ ให้กับคนอื่น ตั้งตัว เป็นผู้ตัดสิน ตั้งตัวเป็นผู้พิพากษา อันนี้ไม่ คุณจะเป็นผู้พิพากษาคนอื่นได้ยังไง เขาต้องให้การกับพระเจ้า ไม่ใช่ให้การกับคุณ แต่นี่เกิดขึ้นใน2โครินธ์ในที่นี่ และเปาโลบอกว่าถ้าท่านหลายจะยกโทษเขา เปาโลบอก เปาโลพร้อมที่จะยกโทษด้วย มันเป็นเรื่องเหลวไหลเกิดขึ้นในคริสตจักรผลที่สุด เปาโลว่าอย่างนี้ขออ่านให้ฟังนะครับ ถ้าพวกท่านจะยกโทษให้ผู้ใด ข้าพเจ้าก็ยกโทษผู้นั้นด้วย ถ้าข้าพเจ้ายกโทษของคนใดๆ ข้าพเจ้าจะยกโทษของคนนั้น เพราะ เห็นแก่ท่านทั้งหลายต่อพระพักตร์พระคริสต์ เพื่อ ทำไมเขาจะยกโทษ ทำไมเขาจะยกโทษ ทำไมคุณไม่ยกโทษ ถ้าคุณไม่ยกโทษ อะไรจะเกิดขึ้น เพื่อ ไม่ให้ซาตานมีชัยเหนือเรา ตายละ ยุทธภัณฑ์มันอยู่ที่ไหน ซาตานมีชัยเหนือคริสเตียนที่ไม่ยกโทษเนาะ ซาตานได้ช่อง อย่าให้ซาตานมีช่องที่จะเข้าในชีวิตของเรา เพื่อให้ไม่ให้ซาตานมีชัยเหนือเรา เพราะนี่ฟังดีๆ เพราะ เรารู้จักอุบายของมันแล้วแน่ เรารู้จักอุบายของมันแล้ว คุณรู้จักกลอุบายของมันไหม ก็อันนี้เป็นบทเรียนสำหรับเราในเช้าวันนี้ด้วย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ มันมีหลายเรื่องเกี่ยวข้องกับกิจการอันร้ายกาจของมารซาตาน การที่เราต่อสู้กับมันนะครับ เราจะต้อง ผมคิดว่า มาร์ตินลูเทอร์เป็นนักปฏิรูปคริสตจักร สมัยก่อน และมาร์ตินลูเทอร์มีคนมาถามมาร์ตินลูเทอร์ว่าเราจะสู้กับมารได้ยังไง มาร์ตินลูเทอร์ก็ คิดสักพักหนึ่ง แล้วบอกว่า นกทั้งหลายที่ บินบนฟ้าอากาศนั้น เราจะห้ามมันไม่ได้ แต่จะให้นกตัวเดียวทำรังบนหัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ให้ ไม่ให้ช่องทางที่ซาตานจะมาทำรัง ทำรังที่ไหน บนหัวของเรา อันนี้มันซาตานจะทำอย่างนั้นได้ไหมเปาโลถูกฟ้อง รู้ไหม แม้แต่คนที่ปลูกตั้งคริสตจักรเยอะแยะ เสียเนื้อเสียตัวออกกำลัง ถูกทรมาน ถูกหินขว้าง อยู่ในน้ำ3 วัน 3 คืน มีภัยจากพวกยิวมีภัยจากต่างประเทศติดคุกกี่ครั้งถูกหินขว้างขนาดไหนก็ยังมีคนในคริสตจักรโครินธ์ไปฟ้องเขา ฟ้องอะไรรู้ไหม หาว่าเปาโลนี่ ได้กำไรกับคริสตจักร อันนี้เปาโลไม่ใช่ tele-evangelist ครับ เปาโลไม่มีเครื่องบินส่วนตัว เปาโลไม่มีบ้านหรูหรา เปาโลเย็บเต็นท์ เป็นคนสามัญธรรมดาแต่เวลาเดียวกันมีคนฟ้องหาว่าเปาโล ใช้เงินไม่ถูกต้องขออ่านอันนี้ให้ฟังนะครับเพราะตอนนี้เป็นตอนสำคัญมากใน2 โครินธ์นะครับบอกว่าอย่างนี้ <coughs> คือข้าพเจ้า ขอรับรองท่านว่าเมื่อข้าพเจ้ามาหาท่าน อย่าให้ข้าพเจ้า ต้องแสดงความห้าวหาญด้วยความ แน่ใจอย่างที่ข้าพเจ้าคิดบังอาจสำแดงต่อบางคนที่ฟังดีๆที่นึกว่าเรายังประพฤติตามโลกิยวิสัยปะโถ หาว่าเปาโล ผู้บริสุทธิ์ผู้ทุ่มเทชีวิตของเขาดำเนินชีวิตตามโลกิยวิสัยเพราะว่าถึงแม้ว่าเราอยู่ในโลกก็จริงแต่เรามิได้สู้กับโลกิยวิสัย ข้อ 4 เป็นข้อสำคัญมากนะครับ เพราะว่าศาสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัย แต่มีฤทธิเดชมาจากพระเจ้า อาจทำลายป้อมได้ ป้อมเป็นอะไรครับ คุณไปประเทศอังกฤษป้อมเยอะ ประเทศเวลส์ยิ่งมากกว่านั้น ป้อมนะครับ คือที่ เป็นที่ ศัตรูจะป้องกันตัว และบางทีออกไปสู้รบ ไอ้ป้อมนี้ ในที่นี้บอกว่าเพราะศาสตราวุธของเรา ไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัย แต่มีฤทธิ์เดชจากพระเจ้า อาจทำลายป้อมของซาตาน มีความหมายอย่างนั้น ซาตานอาจจะ ป้อมของซาตานจะถูกทำลายได้นะหมายความว่าอย่างนั้นอ่านอีกทีนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราอยู่ในโลกก็จริง แต่ก็มี ไม่ได้สู้รบตามโลกียวิสัย เพราะศาสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกวิสัย แต่มีฤทธิ์เดชจากพระเจ้าอาจทำลายป้อมได้ คือ ทำลายความคิด ที่มีเหตุผลจอมปลอม <coughs> บางที จุดศูนย์กลางของซาตานเข้ามาที่ไหนตรงไหน เนี่ยครับ เนี่ย งูร้าย มันจะเข้ามาที่นี่ และทำให้เราคิด ฟุ้งซ่านสารพัด คิดเกี่ยวกับคนนั้น คิดเกี่ยวกับคนนี้ คิดกับตัวเอง สารพัดอันนี้นะครับ วิธีการของมัน มันทำเนสทำรังของมันในที่นี่ และบางทีบางคริสเตียนบางคนนะครับ ขอโทษ ไม่ได้มีชีวิตชัยชนะเหนือมาร ตกเป็นเหยื่อของมัน เพราะความคิดไม่ได้รับการล้าง ไม่ได้รับการอภัย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด พระเจ้าต้องการให้คริสตจักรของพระองค์ประกาศสง่าราศี ของพระเยซูเจ้า แต่จะประกาศสง่าราศีต่อเมื่อไอ้ มันสมองฟุ้งซ่านกับสิ่งที่เป็นอคติ สิ่งที่เป็น negative แล้วก็ไม่ใช่ positive อันนี้เป็นวิธีการของมัน เหตุฉะนั้นในที่นี้เปาโลก็อ่านต่อไปว่า ด้วยความแน่ใจอย่างที่ข้าพเจ้าคิดบังอาจสำแดงต่อบางคน ที่นึกว่าขอโทษนะครับข้อลงไปที่ ข้อ 5 คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอม และทิฏฐิมานะทุกประการ บางคนมีทิฏฐิมานะ ที่จะต้องถูกทำลาย ทิฏฐิมานะในผมจะไม่พูดนะครับสารพัดสารเพจะมีเงินมากกว่าเพื่อนเอ่ยจะมีวัตถุสิ่งของที่สวยกว่าของเพื่อนเอ่ยอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นทิฏฐิมานะนะครับซึ่งพระเจ้าไม่ต้องการให้มีในชีวิตของเรา และอาจทำลายป้อมได้ ฤทธิเดชของพระเจ้า อาจทำลายป้อมได้คือฟังนะครับคือทำลายความคิด ที่มีเหตุผลจอมปลอมมีทิฏฐิมานะทุกประการตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและน้อมนำความคิดทุกประการ ให้อยู่ใต้บังคับถึงรับฟังพระคริสต์หมายความว่าพระเจ้าต้องการที่ จะซัก นะครับที่จะซักมันสมองของเรา ล้างให้สะอาด โดยที่มารจะไม่มีช่องทางที่จะเข้ามาทำลายชีวิตของเราได้เหตุฉะนั้นเราต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเราจะมาดูนะครับยุทธภัณฑ์มีอยู่7ประการ พูดย่อๆนะครับ <coughs> กลับไปที่เอเฟซัสบทที่6 <coughs> มีเวลาน้อยนะครับแต่ว่ายุทธภัณฑ์นี้ผมคิดว่าจะต้อง <coughs> พูดถึงนิดหนึ่ง เอเฟซัสบทที่6นะครับ <coughs> เหตุฉะนั้นข้อ13เหตุฉะนั้น จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะต่อต้านในวันอันชั่วร้าย และเมื่อเสร็จแล้วจะยังอยู่นั้นมั่นคงได้เหตุฉะนั้นจง ท่าน เอาความจริงคาดเอวไว้ ขอโทษ สมัยก่อนนะครับ คนที่จะแต่งตัวนะครับ ไม่แต่งตัวแบบไทยๆหรือแบบฝรั่งนะครับว่าเขามีคล้ายขอโทษคล้ายๆกับผ้าขาวม้านะครับ และเขามีเข็มขัดรัดเอาไว้ ตราบใดที่ผมเคยดมนะครับ ตราบใดที่เข็มขัดหลุดนะครับ มันเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่น่าอายเหรอ แต่ไม่พูดไม่ต้องพูดอะไรมากนัก แต่การนี้พูดถึงเข็มขัดที่จะผูกทุกสิ่งไว้ให้ปลอดภัย เอาอะไรครับ ความจริงคาดเอว ความจริงเป็นเข็มขัด เหตุฉะนั้นสิ่งสำคัญมากอันดับแรกของชุดนะครับ คือเข็มขัดที่จะผูกทุกสิ่งให้อยู่ได้ คือความจริง พระเยซูเจ้าว่าเราเป็นความจริง เราเป็นอะไร เราเป็นชีวิตและ
เราเป็นทางนั้น
I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except by me. ไม่มีใครที่จะขึ้นไปที่พระบิดานอกเหนือพระเยซูเจ้า นั่นแหละเป็นความจริง ไม่ทราบคุณเป็นคริสเตียนแล้วหรือยังนะครับ บางทีอาจจะมีบางคนยังไม่แน่ใจ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นความจริง แล้วคุณต้องการที่จะรู้สัจจะต้องการที่จะรู้ความจริง คุณจะต้องเอาความจริงนั้นคาดเอว เอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงส่วนเครื่องป้องกันอก คือความชอบธรรมหมายความว่าความบริสุทธิ์ เพื่อจะป้องกันชีวิตของเราโดยที่ลูกศรเพลิงของมันจะไม่เข้ามาถึงหัวใจ ไม่เข้ามาถึงร่างกายของเรา เราจะต้องสวม breastplate of righteousness ที่นี่ว่าอย่างนั้นนะครับ ความจริงคาดเอวและความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอก และข้อ 15 และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า นี่หมายความว่าทหาร อันนี้กำลังพูดถึงรูปลักษณะของทหาร ความจริงทหารนะครับที่สู้ไม่ค่อยจะถอดรองเท้า แม้แต่นอนหลับนะครับ ยังสวมรองเท้าอยู่พร้อมเสมอที่จะรับใช้ถูกเรียกเวลาไหนก็แล้วแต่รองเท้ามันมีพร้อมอยู่แล้ว ที่จะเอาข่าวประเสริฐสู้กับฝ่ายตรงกันข้าม อันนี้มีความหมายอย่างนั้น แล้วข่าวประเสริฐนั้นแห่งสันติสุขซึ่งเป็นเหตุ ให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้าข้อ 16 นะครับและพร้อมกับสิ่งเหล่านั้นจงเอาความเชื่อเป็นโล่ ความเชื่อเป็นโล่ โล่เนี่ย ภาษา ความจริงภาษากรีกคำว่าโล่ในที่นี่มันไม่ได้ มีความหมายถึงโล่หมายถึงประตู คือสมัยก่อนนะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไร Shield of faith Shield ใช่ แต่คือขนาดของโล่นี่นะครับมันสูง4ฟุต กว้าง2ฟุต ป้องกันตัวได้เฉพาะคนไทยเตี้ยๆนะครับ ขนาดนี้มันป้องกันตัวได้ แต่นอกจากนั้นข้างนอกของ ประตูนี้เขาเอาหนังสัตว์ มาใส่ แล้วเมื่อถึงเวลาที่จะสู้รบเขาเอาน้ำมาแช่ประตูนั้น จนกระทั่งประตูนั้นข้างนอกมันเปียก แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงกันข้ามจะยิงลูกศรเพลิง พอมาถึงโล่นั้นมันไม่เข้ามันดับ พระเจ้ามีเครื่องอาวุธไว้โล่ไว้ให้กับคุณเพื่อจะดับลูกศรของพี่น้องที่รัก ไหนไหนลูกศรก็จะมาอยู่แต่เราต้องพร้อมที่จะให้มันถูก ดับโดย เตรียมตัวไว้ แล้วก็พร้อมกับสิ่งเหล่านั้นเอาความเชื่อเป็นโล่ด้วยโล่นั้น ท่านจะ ดับลูกศรเพลิงของพญามารได้จงเอา ความรอด เป็นหมวกเหล็ก ป้องกันศีรษะ หมวกเหล็กเนี่ยคือความรอด และ ป้องกันที่พูดเมื่อกี้เนี่ยศีรษะ ซาตานต้องการที่จะ ทำให้คุณสงสัย ว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้า และวิธีการที่จะสู้ก็สวมหมวก แห่งความรอด หมวกนั้นนะครับมันก็เป็นหมวกที่ป้องกันคือ วิธีที่จะสู้นะครับ มีประตูมีโล่อยู่แล้วและคนทั้งหลายก็อยู่ใต้ถ้าอยู่ใต้นะครับยิงขนาดไหนก็แล้วแต่มันไม่เข้ามันข้าม แต่พอที่จะอยากจะดูว่าวิธีการไปตรงกันข้ามเราต้องยกหัวขึ้น บนโล่โดนแง่แง่ นะ โดนแน่ๆแต่ว่าโล่นั้นมันแข็งแรง สามารถที่จะป้องกันหัวไว้ให้ได้ขอบพระคุณพระเจ้าเพื่อ ข้อ17นะครับจงเอาความรอดเป็นหมวก เหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงแห่งพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้าอาวุธเดียวผมเสร็จแล้วนะครับ อาวุธเดียวที่สำคัญมากที่สุด พระวจนะ คริสเตียนตื้อ คริสเตียนไม่เข้าใจพระวจนะของพระเจ้า มันจะแพ้ มันจะแพ้มันจะสู้ไม่ได้ พระเยซูสู้กับมารโดยวิธีไหน ในถิ่นทุรกันดาร ก็เอาพระวจนะของพระเจ้าสู้กับพญามารโดยตรง และมารก็ต้องหนีให้พ้น มีวิญญาณชั่ววิญญาณเข้ารบกวนในชีวิตบางครั้งกับคริสเตียนนะครับต้องตัดสายสัมพันธ์ ในชีวิตของเขาโดยเดชพระวจนะของพระเจ้าพูดตรงๆ